คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าเกมกัปตันโจรสลัดนะคะของค่าย PG นะทุกคน โอเคเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะจ๊ะ วันนี้ก็ขอเล่น bet ต่ำๆไปก่อนนะพกทุนมาที่100 บาทเองนะทุกคน ไปลุยกันเลยค่ะ ยังไงล่ะครับงานนี้โอ้โหฟรีมาไหมเอ่ยติด1ตัวอีกโอ้โห3ตัวแบบนี้นะคะเข้าหมุนฟรีไปเลยจ้า10หมุนฟรีนะคะไปลุ้นกันเลยนะคะในฟรีเกมเนาะ เกมนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะคะถ้าได้ตัวคูณสูงสุดเนี่ย บอกเลยมีเฮแน่นอนนะ เอาแล้วไง สวยตัว Q ต้องมาตัว A ต้องมาตัว A มาแล้วสวย โอ้โหเรียบร้อยเลยนะคะรางวัลก้อนโตขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะเป็นรางวัล super mega เลยไหมอะ bet 10 บาทนะเนี่ย โอ้โห เลิศเลิศ บอกเลยว่ามันปังจริงๆนะคะได้มา970 บาทเลยนะคะรางวัล mega เนาะโอ้โหไปกันต่อเลยนะคะเหลือ9หมุนทุกคน9หมุนว่ายังไงจ้ามาสิ baby โอ้โหดอกนี้สวยมากไปกันต่อเลย คูณ15แล้วว่ายังไง ว่ายังไงล่ะคูณ15ต่อไปเลยโอ้โหสวย จังหวะนี้คือไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วโอ้โหเบ็ด10 บาทนะทุกคน แตกกันรัวๆแบบนี้เลยเหรอโอ้โห ยอมจริงๆเลยนะคะเว็บนี้นะ BK Slot นะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคะทุกคนค่ะไปตามกันได้เลยนะจ๊ะบอกเลยว่าตรงปกแน่นอนนะจะได้มาอีกหนึ่งรางวัลเมกะ970 บาทนะคะทุกคน ยังไงโอ้โห เหลืออีก5รอบนะทุกคน เงียบแล้วเงียบแล้ว ลงหน่อยลูก จัดไป2รอบสุดท้าย มาสุดท้ายแล้วโอ้โหยังไปต่อได้อยู่พี่โจรสลัดเราจะมาสักแถวเปล่า น่าเสียดายนะโจรสลัดไม่ต่อเนาะ โอเคก็เบส10 บาทเนี่ยได้มาเยอะมากๆเลยนะคะ 2,110 บาทนะทุกคนโคตรสุดอะบอกเลยจังหวะนี้นะคะก็ขอเพิ่ม bet ไปอีกแล้วกันนะ ไหนๆก็มีทุนกันแล้วนะจ๊ะ bet 50ไปเลย ว่ายังไงเพื่อนรักมา ฟรีเกมอีกสักรอบดีไหมเอ่ยมา จัดไป คอมโบถือว่าไหลลื่นดีมากๆเลยนะคะสำหรับเกมนี้ในช่วงเวลานี้นะจ๊ะ โอ้โหไวมาสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ยังไงเอ่ย free game ต้องเข้าโอ้โหเรียบร้อย3ตัวแบบนี้นะคะเข้าหมุนฟรีกันไปเลยจ้า free game มาง่ายดายอะไรขนาดนี้เนี่ย10หมุนฟรีไปลุ้นกันเลยนะจ๊ะ bet 50เลยนะรอบนี้ มาขอให้ถึงคูณ15เลยนะจ๊ะ สวยไปกันต่อเลยนาฬิกาโอ้โหเลิศ ถือว่าคอมโบดีมากๆเลยนะคะ นาฬิกาโอ้โห ดอกนี้แน่นๆเลยนะคะคูณ15นะ โอ้โหเอาแล้วไง โอ้โหไม่จบจริงๆนะ ไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะเนี่ย โอ้โหเอางี้เลยเหรอ ดอกเดียวรู้เรื่องเลยอ่ะทุกคน มันไหลดีมากๆเลยนะคูณ15กันยาวๆไปเลยนะ รางวัล super mega นะคะเข้าเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โหสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ 14,782 บาทนะทุกคนโคตรสุดอะบอกเลยโอ้โหยังเหลืออีกตั้ง9รอบนะ bet 50เท่านั้นนะคะโอ้โห ตายแล้วไม่มีอะไรจะสุดไปกว่านี้แล้วนะคะ แน่นๆกันเลยทีเดียวนะรางวัลนะ3รอบสุดท้ายแล้วว่ายังไงจ๊ะ ว่ายังไงเอ่ย มา โอ้โหดอกเดียวรู้เรื่องเลยบอกตรงๆ 15,000ทุกคนโอ้โหช็อกซีนีมาไปเลยจ้ะดอกนี้ได้มาเยอะจัดๆอ่ะโอ้โห ไปกันที่ bet ต่อไปเลยนะคะขอเล่น bet 100แล้วกันนะ ไป จัดไปสิครับรออะไรนะ bet 100เนาะ แตกนอกแตกในได้หมดเลยนะคะจังหวะนี้นะ free game มา ต้องเข้าแล้วเข้าไหมเอ่ยเข้าไหมเอ่ย เฮ้ยยังไงลงไหม เหลืออีกหนึ่งตัวโอ้โหเรียบร้อยเข้า3ตัวแบบนี้นะคะเข้าหมุนฟรีอีกแล้วทุกคน หมุนฟรีเข้าบ่อยมากๆเลยนะคะ bet 100ไปลุ้นกันเลยนะคะว่าจะแตกกันสนั่นหวั่นไหวหรือเปล่านะรอบนี้ คอมโบในส่วนของเกมนี้ถือว่ามาดีมากๆเลยนะคะทุกคนคะใครสนใจอยากตามเนี่ยรีบไปจัดกันเลยนะบอกเลยจังหวะนี้ช้าไม่ได้นะ คอมโบมาดีขนาดนี้จะอยู่เฉยได้อย่างไร โอ้โหต้องไปจัดกันแล้วตัวเคโอ้โหเต็มเต็มเหนียวเลยแบบนี้ โอ้โหว้าวมากๆเลยนะคะดอกนี้เต็มเต็มไปเลย2แถวนะ สุดจริงๆนะคะวันนี้นะ19,545 บาทนะคะรางวัลซุปเปอร์เลยนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะวันนี้นะ ได้มาแบบสวยๆเลยนะ จากทุนของเราเนี่ยแค่100 บาทนะทุกคนเล่นมาได้ถึงขนาดนี้ก็คือสุดยอดมากๆเลยนะคะรอบนี้เราก็ได้มา 20,055 บาทนะคะเยอะมากๆเลยเนาะจากทุนของเราเพียงแค่100 บาทเนี่ยเราเดินมาไกลจนถึง 37,000 แบบนี้นะคะ ก็บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าสุดจริงๆนะคะ เว็บนี้นี่คือเป็นเว็บตรงเว็บแท้แน่นอนเลยนะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย